สวัสดีครับผมเพื่อนๆของ ที เอ็ม ซี Harem ทุกคนนะสำหรับใครที่มีปัญหาครับผมหุ่นเพลมีพุงหรือว่าอ้วนแบบว่าแบบว่าหนักมากนะ วันนี้เราจะมีตัว สเลนเซ่ตัวนี้เลยครับผมหน้ากล่องเป็นอย่างนี้เลยรูปแอปเปิลนะครับผมสเลนเซ่ตัวนี้สำหรับคนที่ดื้อยามากๆเลยนะ ลองไปทานตัวไหนตัวลดน้ำหนักตัวอื่น ตัวแบบดีท็อกอะไรยังไงมันไม่ออกนะครับผมก็ต้องใช้ตัวนี้เลยสเลนเซ่สเลนเซ่ตัวนี้นะครับผมทั้งบล็อกทั้ง burn แล้วก็ bright นะครับผมนอกจากว่าหุ่นจะสวยแล้วก็ยังมีผิวขาวด้วย เพราะว่าตัวนี้มันมีส่วนผสมของถั่วขาว สารสกัดจากกระบองเพชรนะครับผมผลส้มแขกนะครับผม แล้วก็สารที่ทำให้ขาวนะครับผมก็วิธีทานนะครับผมทานเพียงวันละสองแคปซูลนะครับผมก่อนอาหาร ตัวนี้จะช่วยเข้าไปบล็อกนะครับผมบล็อกไขมันต่างๆนะที่เรากินไปตลอดทั้งวันนะครับผมในหนึ่งกล่องก็มีทั้งหมด สามสิบ เม็ดด้วยกันนะครับผมทานคู่กับน้ำเปล่านะครับผมก็ทานไปเม็ดทานไปสองเม็ดนะครับผมแล้วก็ทานน้ำเปล่าเยอะๆนั่นเองนะก็จะช่วยทั้งบล็อกทั้ง burn ทั้ง bright แน่นอนรับรองหุ่นดีด้วยผิวสวยด้วยนะครับ
สรรพคุณเยอะขนาดนี้นะครับผมพลาดไม่ได้เลยกับกล่องนี้เลยนะครับผมเซเลนเซ่รีบไปหาซื้อเลยนะครับผมดีแน่นอน confirm